ถ้าเธอเป็นผู้ใช้คุณไสยเวทระดับพิเศษแบบยูตะ เธอจะเลือกช่วยเหลือโลก หรือล้างบาง รอคอยกันมา 2 ปีเต็มๆกับ JujutsuKaisen ภาค The Movie มหาเวทผนึกมาร อุบัติการณ์ชิบูย่าจรดลล้างบาง นี่ไปดูในโรงมาเรียบร้อย ความรู้สึกหลังดูคือแบบว่า คือมันอิ่มไปทุก moment เลยอะภาคนี้ยูตะคือโคตรเท่ เหมือนได้เติบโตไปพร้อมตัวละครเหมือนกันนะ movie ภาค Zero เนี่ย ยังเห็นยูตะก็ยังฝึกใช้ดาบอยู่เลย ดูตอนนี้ดิ แม่งโตแล้วอะศิษย์พี่สำนักอาจารย์โกโจ มาช่วยศิษย์น้องยูจิ เท่ชิบหายเลย มาบุคลิกมาดขรึมแบบนิ่งจัดเลยอะส่วนภาค recap ชิบูย่าเราว่าเขาตัดซีนสำคัญจากทั้งซีซั่น2เนี่ย มารวมในภาค movie เนี่ย ได้ดีเลย โอ้โห แล้ว movie ภาคนี้นะ ได้ดูงานที่ชอบบนจอ IMAX ยักษ์อะแม่ง โคตรมีความสุขเลย ยูจิและโทโดอัดมาฮิโตะโคตรมัน ซีนเสียใจก็คือแบบ ขยี้ใจชิบเป๋งเลย ขอเถอะ ภาคหน้าทำ movie เข้า IMAX อีกนะคะ คือการได้ฉายบนจอยักษ์ IMAX อ่ะ มันทำให้เราได้ดูรายละเอียดแบบเต็มๆตา ภาพสวยมาก สีสันคือฉูดฉาด ยิ่งซีนต่อสู้ในชิบูย่านะ คือแบบมันลื่นไหลมากเลยอะเพิ่มอารมณ์ความโหด ความมันให้ยกระดับขึ้นกว่าเดิมอีก <laughs> ระบบเสียงโคตรกระหึ่ม นึกว่าอยู่ข้างๆยูตะตอนต่อสู้ด้วยเลยอะ <laughs> เราว่าคุ้มค่า เต็มอิ่มมากๆ แล้วก็ดู IMAX ของเมเจอร์เนี่ย ได้สะสมโปสเตอร์ลายสวยๆ ด้วยเธอโคตร service แฟนๆ อนิเมะแบบเราเลยอะแนะนำแนะนำมากจริงๆ ให้ไปดูในโรง IMAX ก็เข้าฉายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ 10 ธันวาคมที่โรง IMAX Major ทุกสาขา ใครดูแล้วเป็นไงกันบ้าง ประทับใจซีนไหน มาคอมเมนต์คุยกันนะ